นะตำรวจบางคนก็มีตำรวจ สามกีบก็มี นะตำรวจสามกีบก็จะมีสัญลักษณ์ไม่พอใจนายก แล้วยังมีตำรวจประเภทอ่าตำรวจเชียร์ประยุทธ์นี่ก็มีนะส่วนใหญ่จะเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะส่วนชั้นผู้น้อยนี่ก็ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นเห็นทราบมาก็ ก็จะมีตำรวจบางคนแล้วกันเอาบางคน บางคนก็เป็นตำรวจสามกีบนะอันนี้อันนี้ตำรวจสามกีบก็มี นะก็จะมีสัญลักษณ์ชัดเจนนะฮะเพราะว่า แสดงออกทางการเมืองชัดเจนนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับ ส่วนตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับ ผู้กำกับการผู้บัญชาการพวกนี้ก็อันนี้ต้องเชียร์ประยุทธ์เพราะอะไร นะเพราะคุณประยุทธ์แกดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าเป็นระดับผู้บัญชาการผู้ผู้การเนี่ย นะจะไปอยู่สามกีบนี่ก็คงจะไม่ไม่ไม่ก้าวหน้าเพราะเป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเพราะนั้นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ต้องเชียร์ประยุทธ์ นะประยุทธ์ว่ายังไงก็ตามนั้น นะครับ ผมก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากตำรวจเหมือนกันชั้นผู้น้อยเขาบอกว่าเนี่ย ตำรวจระดับสูงบางคนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ไปรับจ็อบรับอะไรมานะไปโฆษณาประชาสัมพันธ์จะช่วยเหลือ นะมีรถต้องรถตู้ นะครับนะแล้วก็รับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะบางคนก็เอารูปท่านผบตรไปติด บางทีผบตรก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเอารูปผบตรไปติดข้างรถตู้ นะเดี๋ยวคนก็จะมาด่าผบตรเฮ้ยหาเสียงหรือเปล่า นะเอารูปมาตรงมาติดอะไรต่างๆเนี่ยพวกตำรวจชั้นผู้ใหญ่พวกเนี้ย ก็ พยายามจะเอาใจนายอะไรต่างๆนะเอารูปผบตร นะไปติดผบตรรู้เรื่องหรือเปล่าเขาอนุญาตหรือเปล่า บางคนก็เดี๋ยวจะหาว่าผบตรเอาหน้าเอาตา นะทั้งๆที่มันไม่ใช่หน้าที่อะไรของตำรวจตำรวจแค่ทำงานสืบสวนสอบสวนนี่ก็หนักตายแล้ว ผมก็มีเพื่อนเป็นตำรวจอยู่หลายหลายคนอยู่ เขาก็บอกว่างานตำรวจทุกวันนี้มันก็หนักอยู่แล้ว เบี้ยเลี้ยงเบี้ยอะไรมันก็ไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายก็น้อยเงินเดือนก็น้อยไม่เหมือนอัยการไม่เหมือน เอ่ออัยการไม่เหมือน ดี เอส ไอ พวกนั้นเงินเดือนสูงกว่าตำรวจชั้นผู้น้อยเงินเดือนน้อยพนักงานสอบสวนก็ลำบาก นะคนจบเนติบัณฑิตทำงานทำงานได้ไม่กี่เดือนก็เป็นไงลาออกบ้างอะไรบ้างเพราะงานมันหนัก นะงานหนักกดดันมากไหนจะโดน คนที่มาแจ้งความกดดันไหนจะผู้ต้องหาไหนจะเจ้านาย นะเอ่อชี้นำสำนงสำนวนอะไรต่างๆนี่เขาร้องเรียนนะจริงเท็จอะไรผมไม่รับรองนะเขาว่าอย่างนั้นมันลำบากอะ ความเจริญก้าวหน้าก็ไม่ค่อยมีจะขึ้นผู้กำกับจะขึ้นผู้การจะขึ้นสารวัตรก็ยากพนักงานสอบสวนนี่เขาร้องเรียนมานะไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ถ้าจริงก็ไปแก้ไขถ้าไม่จริงก็แล้วไปผมก็ไม่ได้ยืนยันอะไรละ ก็มีตำรวจเขาร้องเรียนมาเยอะนะใครอยากจะร้องเรียนอะไรก็ส่งมา inbox มาเดี๋ยวจัดให้ นะไม่ไม่เปิดเผยแหล่งข่าวนะ อันนี้ก็เรื่องแรกนะครับที่มาเล่ากันฟังวันนี้ก็มีม็อบอืมก็คงจะต้องประท้วงกันต่อไป นะ เรื่องที่สองก็เรื่องจัดฉากครับตอนนี้คำว่าจัดฉากนี่กำลังจะ กำลังเป็นที่นิยมเมื่อเช้าดู นะดูในเพจ นะครับดู เอ่อในเพจของอะไรนี่กันนะเกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะ สารทิเทศหรืออะไรฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะเดี๋ยวก็จะหาว่าเป็นข่าวปลอมข่าวอะไร ผมกับตำรวจนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมไม่ได้จงเกลียดจงชังตำรวจนะ นะในทางกลับกันก็สนับสนุนเห็นใจ ตำรวจนะฮะ นะครับเมื่อเช้านี้เขาเดี๋ยวดูนะครับมีเรื่องอะไรนี่กันนะ อ๋อกองสารนิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะเขาบอกรองโฆษกเนี่ย ชี้แจงเกี่ยวกับกรณีการแชร์ภาพคลิปวิดีโอคนตายบนท้องถนน ทำให้ทำทำให้เกิด ความตื่นตระหนกในสังคม ก็ขออนุญาตว่าอย่าไปแชร์ นะครับเดี๋ยวมันจะมีความผงความผิดตามมาตราสิบสี่วงเล็บสองวงเล็บห้าจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน ตามกฎหมายคอมพิวเตอร์และยังผิดพรกฉุกเฉินมาตรา เก้า จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น นะครับเตือนว่าอย่าอย่าไปแชร์อย่าไปซ้ำเติมประชาชนอะไรก็ว่ากันไป นะครับใครมีข้อสงสัยก็โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เออนะครับอืม คืออย่างนี้ครับ นะเห็นคนนอนหมดสติบนท้องถนนเนี่ย เนี่ยอันนี้ที่เขาบอกเนี่ยแถวท้องที่สน.พหลโยธิน ริมถนนฝั่งวิภาวดีขาออกอืมก็ไปตรวจสอบแล้วเป็นคนเมา นะครับคืออย่างนี้ เห็นใครนอนชักดิ้นชักงอเนี่ยผมอยากจะฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่า อย่าไปคิดว่าเป็นการจัดฉากนะ นะผมเห็นนะมีแต่นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลบางคน ให้สัมภาษณ์ทำนองว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้มีขบวนการจัดฉาก นะ นะนะครับ นะครับเอาศพไปวางถนนมั่งแกล้งแกล้งป่วยแกล้งล้ม แกล้งล้มบนท้องถนนอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่รู้ว่านักการเมือง ฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลเนี่ยเขาคิดได้อย่างไร ประชาชนก็ถามว่าเอาส่วนไหนคิด นะสมองส่วนบนหรือสนอง นะใช้หัวส่วนไหนคิดก็ไม่รู้นะประชาชนเขาถามนะผมก็ไม่รู้นะ ก็บอกมีนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลบางคนบางท่านไปให้ทำสัมภาษณ์ทำนองว่า มันมีขบวนการรับจ้างจัดฉาก มานอนตายกลางถนนเอาศพมาทิ้งกลางถนนนะมานอนชักดิ้นชักงอบนท้องถนนแล้วถ่ายภาพโพสต์เฟซบุ๊กแล้วแชร์กัน นะครับ นะครับก็ก็ก็ฝากตำรวจนะครับอย่าไปบ้าจี้ตามพวกนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลมากนัก เออเข้าใจและเห็นใจตำรวจนะครับก็ต้องทำตามพวกนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลเขาพูดอะไรก็ต้องพยายามรับลูกก็สงสารตำรวจอะนะไม่ทำเดี๋ยวก็โดนเด้งโดนย้ายยิ่งช่วงเดือนสิงหากันยานี่ช่วงโยกย้ายเนี่ย นะใครผลงานไม่ดีไม่เข้าตาเจ้านายก็อาจจะ อยู่ที่เดิมหรือลำบากกว่าเดิม ตำแหน่งหลักตำแหน่งสำคัญสำคัญโรงพักดังๆโรงพักไหนที่มันมีผลประโยชน์มีสถานบริการมีอะไรต่างๆเนี่ยนะที่มัน นะดูแล้วมันมี เศรษฐกิจดี นะก็ยากในการที่จะได้ไปอยู่ในหน่วยงานดังกล่าว นะครับเพราะตอนนี้ตอนนี้ตำรวจก็ผวามันใกล้ช่วงโยกย้าย นะ ก็มีข่าวลือว่าต้องเอาใจรัฐบาลด้วยจริงหรือไม่ นะรัฐบาลเขาว่ายังไงต้องเอาใจด้วยใช่หรือไม่มีคนเขาลือนะผมก็ไม่ได้ยืนยันนะ ต้องเอาใจเจ้านาย นะเขาสั่งยังไงก็ต้องยอมอย่างนั้นใช่หรือไม่ มีประชาชนเขาถามมานะ นะเอาใจเจ้านายใช่หรือไม่เอาใจประชาชนบ้างสิครับพี่น้องตำรวจ ส่วนใหญ่คนที่จะมีปัญหาก็คือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ คนที่กำลังจะได้ดิบได้ดีจะขึ้นขึ้นผู้กำกับขึ้นผู้การขึ้นผู้บัญชาการขึ้นผู้ช่วยพวกนี้ก็ เอาใจนายใช่หรือไม่ นะเอาใจประชาชนบ้างสิครับทำได้ไหมครับก็ฝากพี่น้องตำรวจผู้ใหญ่นะ นะไปรับจ็อบมานะอ่านะจะรับจะส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะไปรับจ็อบรับอะไรมาต่างๆเนี่ย นะดูแลผู้ป่วยเนี่ย นะตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับพวกนายพลผู้กงผู้การ นะเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยในกลุ่มลงกลุ่มไลน์เนี่ยถามตำรวจชั้นผู้น้อยไหม คุณไปรับงานมาแล้วก็ไปถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายอะไรต่างๆออกสื่อ เอาใจผู้บังคับบัญชาเนี่ยและไอ้ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยที่ต้องไปขับรถ ใส่ชุด พี อี อะไรเนี่ย มันมีชุดมีอะไรให้ไหม นะเอาเงินที่ไหนไปมันนะค่าเติมน้ำมันเบี้ยเลี้ยงวัคซีนมีฉีดให้มันไหม นะแล้วเกิดมันไปติดโคติดโควงโควิดเนี่ยลูกเมียตำรวจเนี่ย ถามบรรดาผู้การผู้บัญชาการเนี่ยได้คำนึงถึงตำรวจชั้นผู้น้อยไหม นะ เขาก็มีการร้องเรียนมาในกลุ่มไลน์เนี่ย ทำนองว่าเนี่ยโอ้โห นะไปรับงานสาธารณสุขมาใส่ชุด พี พี อี เอารถตุ้งรถตู้ไปรับคนป่วยคนเจ็บถามว่าดีไม่ดีแต่ ตำรวจชั้นผู้น้อยฉีดวัคซีนหรือยัง ตำรวจชั้นผู้น้อยมีชุด พี พี อี ไหมตำรวจชั้นผู้น้อยมี อ่าเบี้ยเลี้ยงมีค่าน้ำมันรถมีอะไรไหมนะครับเนี่ยก็จะไปสร้างภาระให้ตำรวจซึ่งเขาก็หนักอยู่แล้ว นะตำรวจแค่สืบสวนสอบสวนนี่ก็หนักอันนี้ฝากไว้ นี่เขาฝากมานะครับ นะผู้ใหญ่ได้หน้า นะลูกน้องตาย นะครับฝากไว้ด้วยนะครับนี่ไงนี่ <laughs>